ค่ะกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะค่ะเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพิมพาโชคเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้แอดพาพี่น้องเข้ามาที่วัดปู่สี่สิบนะคะ พี่น้องค่ะ กลับมาตามต่อแนวทางค่ะได้ยินข่าวว่าปู่เพิ่นเน้นๆหรือว่าวงให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาตามต่ออีกค่ะพี่น้องค่ะมาตามต่อเพื่อฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะกะ เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนจะเข้าไปนะคะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องกดติดตามนะคะ ที่สำคัญนะคะ พี่น้องอย่าลืมเด็ดขาดค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ จะได้บ่พลาดแนวทางดีๆเด็ดๆหรือว่าการอัปเดตข้อมูลข่าวสารจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ ค่ะบอรอสาค่ะพี่น้องบ่เว้าหลายค่ะพี่น้องค่ะ เข้าไปกราบนมัสการ ปู่พร้อมๆกันเลยค่ะพร้อมกับรับฟังแนวทางเด็ดๆจากปู่สี่สิบกันพร้อมกันเลยเนาะค่ะเนาะ
ห้าศูนย์ก็ได้นะปูเนาะ
แต่คนบางดีๆอาจจะเป็น อาจจะให้แต่โค้งแรกแล้ว <laughs> แต่ว่าหางวดที่ห้าสิบอีก
ครับผม
งวดที่ห้าสิบจริงๆ ตอนก็มีในบน อันนี้ก็บน
ทั้งหมดมันมีอยู่อยู่แปดคู่บอกปู
อ๋ออันนี้ก็บน
แมน
บนนี่เต็มสูตรเนาะครับเนาะ
สุด สุดเต็มนี่นี่
แมนเต็ม
อันนี้สูตรเต็ม
อืม
ห้องเขียนตั้งแต่ หกแปดเจ็ดแปดที่สองคู่
ครับผม
มันจะเป็นสิบคู่ แต่ว่าเขาเอาตาสำเร็จ
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าแปดเก้าเก้า
แต่มันก็เขาตาเนี่ย
ลักหาหาแปดหาเก้าหาศูนย์หาหนึ่ง
มันก็สิว่าเอาในนี่ก็บ่มีหกกับเจ็ดมันมา
ครับผม
หัน ไม่จำเป็นต้องออก แปดกับแปดเจ็ดหกแปดนี่บ่เป็นเป็นต้องมาออก มันจะมีแค่นี้ จะเป็นงวดที่สามสิบเก้าบอ
ก็ได้เดียอยู่แปดคู่ เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
อันนี้คือหลักสิบมันมาเนี่ย
ครับผมรักสิบ
หลักสิบสี่ตัวหลักหน่วยสี่ตัว
กับผมโอ้รักหน่วยสี่ตัว
มันเป็นสิบเป็นหน่วยแล้ว
ครับผม
มันห้อหาแปดกับบ่มีมันมีใจอยู่นี่มันหลักสิบมันบ่มี หกกับเจ็ด มันก็เลยหายไปโดยปริยายหายสาบสูญไปในกีบเมฆ
อ่อนปูอ่อนตัวแหล่ๆบ่มีบ่ปู เดี๋ยว เอฟ ซี คิดว่าของปลอมนะครับ
บ่ปลอมแล้วของแท้นี่แหละปลอมบ่ปลอมก็แล้วแต่แล้วมาหัน อืม
ตัวแหล่ๆสินะครับเนี่ย
แต่ว่าห้องหายไปละอันนี้คือเด็กวิ่งห้องหายโค้งสุดท้าย นั่นละ
กับเลขวิ่งให้โค้งสุดท้าย
มานี่กันจะเขียนตัวแหล่ๆเขาก็เกี่ยวให้เบิ่งตัวแหล่
ครับ ตัวแหล่
ครับผม
ๆนี่เอาตัวแหล่ๆกับตัวแหล่ๆนี่นี่
โอ
เออนี่ครับ
ครับผมโอ
้
นี่
แม่นบ่
้นี่
ตัว
นี่
ครับตัว
แหล่
ล่ะปู่สิ่งที่
เลย
ตัวเดียวกันว่าสนะ
ต้องการ
ๆนี่ครับจะมัน
อันนี้จะให้เบิ่งสูตรเต็มมือ
สูตรเต็มครับ
อ๋อสุดเต็มของปู่เด้อค่ะ
สูตรเต็ม
กับว่า
วิเคราะห์ให้
เออ
งวดที่สามสิบเก้ามันจะเป็นนักเรียน
เพราะว่าเอฟซีบางคนเขาเจ้าก็จะเบิ่งสูตรเต็มน้ำน้ำปูเนาะ
เขาแล้วมาแยกสิบอยากหน่วยนะ นี่
อ๋อ บูอยากติดอยากหน่อย
ห้าแปดเก้างวดที่ห้าสิบ
ครับผม
ห้าหกเจ็ดเก้างวดที่สามสิบเก้านะห่อแค่นี้มาวิเคราะห์กันนะ
ค่ะ อ๋อ
สถิติอยู่ที่งวดที่สามสิบเก้า นั่นละมาเขาเรามาแยกสิบอยากหน่วยมัน ห้ากับเก้าห้ามาสิบอย่างเดียวเก้ามาสิบหน่วยได้นี่
ค่ะ
มันสิมา มันสิมาเก่าๆองสิก็ได้
เอาบ่แน่เด้อ ปู
มันสิมาหาเก้าองสิก็ได้เห็นบ่
เก้าแปดเก้าแปดไหม
มันจะเป็นนั่นคืออันนี้คือ เป็นชุดมันมันเขาก็เลยวงกลม เน้น
ครับผม
เน้นไว้ก่อนสี่คู แต่ห้องบนท่านเน้นสุดๆ
เน้นสุดๆมือ
นี่ละซ้ำนี่คือ เขามาสามสิบแปดงวดรวดละ
ครับผม
ค่ะปู
สามสิบแปดงวด
เขาวิเคราะห์แค่
ยังไม่หลุดเนาะปูเนาะ
สามสิบเก้างวดที่สามสิบเก้านะ
ครับผม ก็มีตัวเด่นก็ วงกลมใหม่คือเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งเนาะปูเนาะ แล้วก็ถ้ามาห้าหลักสิบ ก็ห้าศูนย์นะสูตรที่ห้าสิบ นะครับพี่น้องปูประกาศ
ห้ากับเก้ามาตัวนี่
ครับผม
งวดที่สามสิบเก้าเด้อ
ค่ะ
ห้าแปดเก้ามาตัวสิบหน่วยนี่ งวดที่ห้าสิบ
อ๋อ
อันที่ห้องเฮ็ดเบิ่งได้ล่ะเห็นไหม
ครับผม
ค่ะปู
เป็นงวดที่ห้าสิบ
เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ อันนี้คือเต็มสูตรนะครับ อันนี้มาเต็มสูตรวงกลมใหม่ที่เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ห้าศูนย์นาะครับห้าหนึ่ง
เบิ่งบักคักเว้ยจัง อยากรู้จัก ก็เอาสูตรไปเฮ็ดเอาก็ได้
ครับผม
โอ้
อ่าได้ได้สูตรไปเฮ็ดเอาก็มาเอา ได้
นี่ครับตัวแดงๆนะครับพี่น้องท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้ อ่า วันนี้
อยากเห็นตัวแหล่ๆก็ให้ก็ให้ได้ตัวแหล่ๆนี่
ตัวแหล่ๆ
ครับผม
ครับ
เด้ตัวแหล่ๆบน
ตัวแหล่ๆมันได้ปู
ตัวแรกๆนี่คือบนเนาะปูเนาะ
อันสมมติมันเบิดแล้ว มันทุกข์มันยากนะ
ครับผม โอ้จะมันถูกมันยากก็ได้มาตัวนี้ดิปู
เอาปู หนูคือมักน้ำใส่ปูเก่าสูตรนะ
นักกระจัด <laughs>
จะไปขอกองสลากเพิ่นมาเขียนใหม่อยู่
ครับผม
โอ้ยปูอ่ะอีตวนเนาะ
มันทุกข์มันยากเลยอย่างนี้ เรื่องโควิดขับถีบอยู่ บริเหตุการณ์เหตุงานโรงงานก็ปิดอีกต่างหาก
ครับผม
คนก็มาขวานอยู่น้ำบ้านนอกบ้านหน้าเฮาบ้านนี่ บ้านเอามาติดไทยบ้านไทยเมืองบ้านนี่ว้าย
เพิ่นทำมาหากิน
เออเลยบ่ได้ทำมาหากินเฮาก็มาขุด หอยไปนี่ละ
ขุดหอยเอาปู
ขุดปูขุดหอยมา ความมา
อันนี้คือคือ
ปนไปนี่ละเฮา
ไผมีสาก็ไปหาปลาอยู่สาเนาะปู
คือบนนะครับเนาะ บนบัดนี้เอาล่าง
บัดนี้สินก็หลายบัดนี้ ผู้ละหลายหมื่นหลายแสนพอ เฮ็ดงานก็บ่ได้เฮ็ด จากอันนั้นอันนี้ <coughs> จับหน้าบ่ถึงหลัง
ล่างล่างปูให้เต็มสูตรด้วยกันบ่ปู เต็มสูตรด้วยกันบ่ล่าง
อันนี้อันนี้บน
อันนี้บนแต่ว่า
อันนี้เต็มมัน
ครับผมสูตรเต็มบน
เต็ม
บัดนี้สูตรเต็มล่าง
เป็นเป็นงวดที่สามสิบเก้า
ครับผมงวดที่สามสิบเก้านะปูนะ
เขาวิเคราะห์แค่งวดที่สามสิบเก้า
ค่ะปู
ที่สามสิบเก้าเด้อนี่นะ
อันนี้เขาแยกเป็นหลักสิบสี่คูหลักหน่วยสี่คูเน้น
ครับผม
สิบ คือตัวนี้ ห้ากับเก้า มีแค่นี้
กับสูตรเต็ม
ลงให้แล้ว
ครับเรียบร้อยนะปูนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวปื้อๆแล้ว
เกี่ยวปื้อๆที่ปู
เอามานี่เอาจากเขียวๆไม่ใช่ขาวๆบัดปู
มันจากเขียวมาใส่ขาว
ทั้งเขียวทั้งขาวหรือบัด งวดนี้จะมาเขียวมาขาวกันเด้อพี่น้อง
อันนี้อันนี้คือคือสูตรเลขวิ่งมัน
ครับผม
โอ้เด็กวิ่ง
ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ด
โอ้สูตรเด็กวิ่ง
เห็นบ่ สูตรเลขวิ่งสามตัวมาสิบหน่วยเห็นบ่
ครับผม
นี่แหละ งวดที่สี่สิบเก้า ก็ออกหกสี่สองครับมันก็มาสี่เนี่ย งวดนี้งวดที่ห้าสิบ เท่ากับรุ่นกันต่อ
ครับผม
งวดที่ห้าสิบเด้อพี่น้อง
แอน
งวดที่ห้าสิบ ห้าแปดเก้ามาตัว
พิจารณาดีๆ ก่อนลงทุน
ห้าแปดเก้า
ศูนย์สามสี่สามเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง หนึ่งสามหกสาม
เฮา
เจ็ดสามเจ็ดหก
เฮาวิ่ง อันนี้คือเลขวิ่งมันเนาะ
ครับผม
อันนี้คือเลขวิ่งมันที่เฮาให้ไปที่แรกกันมา
ค่ะปู
ครับผมให้ไปที่
ค่ะ
นี่
แรกนะปูเนาะเพื่อให้เด็กวิ่ง
ให้ไปที่แรกคือตัวนี้สูตรเต็มมัน
ครับผม
ตัวนี้มันก็เดินดี เฮามันเน้นที่สามกับเจ็ด
ครับผม
ถ้าสามกับเจ็ดไม่มาจะมา
แปดหนึ่งแปดห้า
แมนแปดหนึ่ง หนึ่งแปดห้าแปดอะไรสี่แต่ว่าห้องหนึ่งแค่สองตัวห้องเลยมาจับคู่
ครับผม
จับคู่เน้นเน้นสองหลัก หลักสามจะมีสี่ตัว ถ้าสามมาจะมาหน่วยถ้าถ้าเจ็ดมาจะมาหลักสิบ ล่างล่างอย่างเดียวนะ
เจ็ดสามกับมักมา
ตรงตรงไม่ต้องกลับแปดคู่
ครับ
ตรงๆบ่ต้องกลับด้วยพี่น้องคะ
โอ้ ตรงๆว่าต้องกลับ
ตรงไม่ต้องกลับ
ประหยัดงบประมาณของเราไป
เดี๋ยวอยู่สี่คู่
ตัวที่กากบาทเห็นไหม
ครับ
ซื้อก็ได้บ่ซื้อก็ได้
ตัวนี้ ตัวนี้ซื้อก็ได้ไม่ซื้อได้แต่ว่าอันตรายที่กัน
ค่ะถ้ามักก็ซื้อ
ถ้ามักก็ซื้อ
เนาะปูเนาะ
ก็อันนี้คือเต็มมัน
ครับผม
ค่ะ
เอาตัดตัวนี้ ตัวนี้
คือถ้าพาบ่มักตัวที่ปูตัดออกอะไปพิจารณา
มา ที่แน่ๆห้อง ห้องเน้นมาแล้วเนี่ย มันจะมีแปดคู่ตรงๆไม่
ครับ
งวดที่ห้าสิบ ห้าแปดเก้ามาตัว
พิจารณาดีๆ ก่อนลงทุน
ห้าแปดเก้า
ศูนย์สามสี่สามเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง หนึ่งสามหกสาม
เฮา
เจ็ดสามเจ็ดหก
เฮาวิ่ง อันนี้คือเลขวิ่งมันเนาะ
ครับผม
อันนี้คือเลขวิ่งมันที่เฮาให้ไปที่แรกกันมา
ค่ะปู
ครับผมให้ไว้ที่
ค่ะ
นี่
แรกนะปูเนาะเพื่อให้เลขวิ่ง
ให้ไปที่แรกคือตัวนี้สูตรเต็มมัน
ครับผม
ตัวนี้มันก็เดินดี เฮามันเน้นที่สามกับเจ็ด
ครับผม
ถ้าสามกับเจ็ดไม่มาจะมา
แปดหนึ่งแปดห้า
แมนแปดหนึ่ง หนึ่งแปดห้าแปดอะไรสี่แต่ว่าห้องเน้นแค่สองตัวห้องเน้นมาจับคู่
ครับผม
จับคู่เน้นเน้นสองหลัก หลักสามจะมีสี่ตัว ถ้าสามมาจะมาหน่วยถ้าถ้าเจ็ดมาจะมาหลักสิบ ล่างล่างอย่างเดียวนะ
เจ็ดสามกับมักมา
ตรงตรงไม่ต้องกลับแปดคู่
ครับ
ตรงๆบ่ต้องกลับเด้อพี่น้องค่ะ
โอ้ ตรงๆว่าต้องกลับ
ตรงไม่ต้องกลับ
ประหยัดงบประมาณของเราไป
เดี๋ยวอยู่สี่คู่
ตัวที่กากบาทเห็นไหม
ครับ
ซื้อก็ได้บ่ซื้อก็ได้
ตัวนี้ ตัวนี้
ค่ะถ้ามักก็ซื้อ
ซื้อก็ได้บ่ซื้อได้แต่ว่าแต่ไล่ให้กันเนาะปูเนาะ
ถ้ามักก็ซื้อ ก็อันนี้คือเต็มมัน
ครับผม
ค่ะ
เอาตัดตัวนี้ ตัวนี้
คือถ้าพาบ่มักตัวที่ปูตัดออกอะไปพิจารณา
มา ที่แน่ๆห้อง ห้องเน้นมาแล้วเนี่ย มันจะมีแปดคู่ตรงๆไม่ต้องกลับ
ครับผม
ค่ะ
มาเน่เขาเริ่มมาเน้นสุดๆอันนี้เขาเน้นอะไรเนี่ย แปดคู่
นี่สุดๆคือ
เน้นสุดๆคือ
กลม
ศูนย์สามตรงๆ
กลมเดี่ยวบ่ปู
ไม่ต้องกลับ
ครับผม
นี่ขนาดล่าง
ฟันธงบ่ปู
จากพันมาพันแล้วจนวงกลมไม่แห้งแล้ว
<laughs> เอาครับแคปหน้าจอไว้ครับผมอันนี้คือเต็มสูตรล่างนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ไปพิจารณาเอา อืม เขาว่าวันที่สิบเอ็ดเขาจะวงกลมให้เขากะเฮ็ดตามนั้น
เต็มสูตรล่างได้พี่น้องแล้วเอาไปพิจารณาเบิ่ง ปูเน้นให้
โอ้
เห็นบ่
เม็ดเดียวคือศูนย์สามนาะครับเนาะเน้นเม็ดเดียวศูนย์สามนะครับเด้อ
ปูเออแม่นความปูเนาะปูว่าวันที่สิบเอ็ด
วันที่สิบเอ็ดจะวงกลมให้ เน้นสุดๆเขาก็ว่าแล้วอันเขาก็เฮ็ดตามสัญญาที่ว่าไว้
ครับผม ครับผมตามสัญญานะครับปูเนาะ
แม่นอยู่ปูเว้าไปก่อนหน้านั้น
แคปหน้าจอไว้
บัดนี้บัดนี้แอดก็ได้มาตามสัญญาคือกันปู
เนาะค่ะ
อ่าท่านผู้ชมนี่ครับ ปูก็ให้เต็มสูตรล่างเต็มสูตรบน อ่าปูก็มี
จะเขาหรือว่าเขาขึ้นอยู่กับโชคชะตาของเฮานี่ล่ะ
ครับผมแม่นปู
ครับครับ
ขึ้นกับบุญวาสนาของเฮาแล้วปู
อืม
นี่บุญนี่วาสนากับ นั่น
บางทีเอาไปแล้วก็ใส่กระเป๋าไว้ที่น้องปูเนาะ ครับที่ผมมีดวงมีโชค
แม่นจดไว้ก็ลืม
ครับจะไปกับเรื่อง
จดไว้ค่าถงนี่เราออกค่าถง
ครับ
<laughs> ออกครับ
ออกค่าถงติปู
โอ้ยคอยให้มันปังก็ยังวัดหาแปดเนาะ
แม่น
ครับ
ครับผม
โอ้ยหาแปดออกค่าของแน่นะปูเนาะ
งวดห้าแปดนะครับ
ผู้ผู้ออกค่าถงก็มี
ออกค่าถงก็มี
ครับผมโอ้
บ่กล้าซื้อ
ห้าแปดออกค่าสูงก็มีบ่ปู
คดีซื้อก็บ่มีเงินซื้อแล้วก็ก็จะบ่กล้าซื้อเนาะโอ้มันถูกมันยากเลยเด้อน้ำมัน
ไม่ออกอยู่บ้านออกค่าถงหลายคนอยู่
ครับผมแมน
ออกมันหน้าเนาะ
หาเงินยากเนาะปู
กองสลากพนาเห็นจะเบิด
ค่ะพี่น้องหลังจากที่ได้ฟังแนวทางจากปูสี่ศูนย์เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าปูเพิ่นก็วงมาให้แล้วค่ะสำหรับปูสี่ศูนย์อย่าลืมนะคะวงตัวใดออกตัวนั้นค่ะพี่น้อง ก็เก็บไว้ไปไว้วิเคราะห์นะคะไปไว้พิจารณาเนาะค่ะ มักกะจัดนะคะพี่น้องบ่มักก็คือปล่อยผ่านนะคะ ค่ะ สำหรับตัวเลขของหรือว่าแนวทางของปู่สี่ศูนย์เนาะค่ะ วิเคราะห์เบิ่งดีๆนะคะก่อนการลงทุนเนาะค่ะเนาะทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าค่ะก็ค่อยติดตามมั้งค่ะว่าทางช่องพาจิพาพี่น้องไปตามแนวทางทางใดต่ออีกเนาะค่ะ ก็ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ จะได้บ่พลาดเนาะค่ะเนาะเวลาทางช่องอัปเดตคลิปเด็ดๆลงไปหรือว่าแนวทางดีๆลงไปเนาะค่ะเนาะจะได้บ่พลาดนะคะ จะได้แจ้งเตือนพี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้รับชมรับฟังได้ทันควันเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าค่ะก็ขอให้ เอฟ ซี โชคๆมั่นๆเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ